กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระชาแนลพี่น้องจ๋านะฮะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอันอ่าน้องเนาะที่ว่าอ่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะจากฝั่งสปป.ลาวเนาะบ่าวบอยฝั่งลาวแล้วก็สาวเอื้อยหรือว่าลูกเอื้อยนะฮะที่เพิ่นมาอั่นขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่อั่นพรพาก็เลยโทรหาน้องนะฮะเห็นน้องแบบ โพสต์เนาะตัดพ้อหลายๆอย่างสินะ ก็เลยอยากกัน อยากซอยเหลือน้องเนาะก็เลยโทรโทรโทรบ่ติดพี่น้องก็เลยอั่นไปส่งข้อความไปเพราะว่าเรายังบ่ได้เป็นหมู่กันในอั่นในเฟซเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เลยอั่นก็เลยส่งข้อความไปบอกว่าเป็นจั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้อั่นมานอนบ้านพี่บ่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็เลยบอกน้องไปน้องก็เลยตอบว่าอั่นเดี๋ยวผมคุยกับอั่นกับพี่เพิ่นก่อนเด้อพอเนาะก็เลยว่าตอนนี้น้องก็เลยตอบกลับมาว่าตกลงเนาะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอันเดี๋ยวพี่สิส่งอันที่อยู่หาอ่านอันส่งอันแผนที่ให้เด้อนะฮะก็เลยส่งให้เพิ่นเพิ่นมามานอนเว้ากันพี่น้องเอ้ยปานว่าเฮารู้จักกันมาเป็นสิบๆปี มันมีความผูกพันไหมพี่น้องมีความผูกพันว่าก็จั่งเฮาเป็นชาติที่แล้วนี่ล่ะก็จั่งเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะเฮามานอนคุยกันเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าพาเพิ่นนั่นพาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำพี่น้องพาอั่นบ่าวบอยไปกินปลาจุ่มเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินอิหยังร้อนๆซดร้อนๆคือสิมีแรงเนาะก็เลยพากันไปกินปลาจุ่มเนาะพี่น้องก็เลยแบบสนทนากันเว้ากันเว้านัวหัวม่วนกันปานว่ารู้จักกันมาเป็นสิบๆปีเด้พี่น้องเออนั่นล่ะเนาะก็เลยแบบเออก็คุยกันถืกคอกันคนอันคนศีลเสมอกันพี่น้องอยู่หม้องใดก็สนิทกันนะฮะอยู่หม้องใดก็สนิทกันนะฮะเพราะว่าหนึ่งเฮาอันศีลเสมอกันเนาะเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้แบบเลือกชั้นวรรณะเนาะพี่น้องเนาะแบบเฮาได้ช่วยเหลือน้องหรือว่าได้อันรู้จักกันจั่งซี้ก็มีความสุขเด้พี่น้องแบบได้คุยได้ช่วยเหลือกันแบบเฮาสงสารเพิ่นไว้พี่น้องเพิ่นแบบมาต่างถิ่นต่างอันต่างประเทศจั่งซี้ก็จั่งเฮาไปต่างประเทศถ้าเฮาบ่มีหมู่หรือว่าเฮาไปไปสถานะอาสถานการณ์เดียวกับเพิ่นเฮาสิคิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็เลยแบบอันผ่านผ่านอันอันติดตามเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องติดตามบ่าวบอยแต่โดนแล้วหลายปีแล้วพี่น้องตั้งแต่เพิ่นกลับไปอยู่บ้านพู้นล่ะนะฮะเพิ่นไปอยู่บ้านตั้งแต่คุณยายยังบ่เสียพู้นพี่น้องตั้งแต่แม่เพิ่นยังบ่เสียพู้นนะพันพาติดตามเพิ่นนะฮะก็บัดก็เว้าเพิ่นสู่เพิ่นฟังนั่นล่ะบ่าวบอยเขาติดตามเจ้าโดนแล้วเด้แต่โดนแล้วนะฮะเพิ่นก็บอกว่าอ้าวติว่าซั่น <coughs> เพิ่นก็สิรู้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเป็นข้อยนะฮะรู้รู้จักว่าอันว่าพรพระชาแนลนะฮะแต่บ่รู้ว่า เป็นข่อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอั่นบอกเพิ่นนะฮะก็เลยบอกเพิ่นอ๋อก็เลยเว้ากันพี่น้องตอนนี้ก็เลยพาเพิ่นเนาะบอกว่ามาขอนแก่นแล้วอั่นเดี๋ยวพี่สิพาไปไหว้พระเด้อจะว่าจั่งซี้เนาะที่แรกก็ยื้อเพิ่นล่ะยื้อเพิ่นให้อยากให้เพิ่นอยู่อีกจักมื้อหนึ่งนะฮะพรพระก็สิพาเพิ่นไปไหว้พระเนาะว่าสิพาไปไหว้บอกเพิ่นเนาะว่าว่าอั่นคือบ่อยู่อีกจักมื้อก่อนสิพาไปไหว้พระเนาะพาไปอั่น ไปไหว้อั่น <coughs> สถานที่อั่นสำคัญสำคัญของจังหวัดขอนแก่นสินะบอกเพิ่นเพิ่นใจเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องใจเพิ่นบ่อยู่แล้วใจเพิ่นออกแล้วนะฮะตั้งแต่นั่นล่ะตั้งแต่เรื่องที่อันนั้นล่ะพี่น้องเออนะฮะอันนี้บ่อยากให้เว้ามาดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะคนเฮาเนาะอืมนั่นล่ะก็จังว่านั่นล่ะมนุษย์โลกพี่น้องมีอั่นมีทุกข์มีสุขนะคะมีดราม่านะคะมีหลายๆอย่างนั่นล่ะคนเฮาเนาะมันถ้ามันสิกันซีนกันเนาะพี่น้องเนาะกันซี่กันนะคะนั่นแหละแล้วก็มากับมานอนอยู่บ้านพี่น้องกับเพิ่นเมื่อยเนาะเพิ่นเมื่อยก็เลยอั่นมื้ออันเออตกยามเว้าตกยามกลางคืนก่อนนะตอนเพิ่นมาเนาะอันน้องเพิ่นมาส่งลูกคุณแม่ที่อยู่ว่าอยู่ต่างประเทศนั่นล่ะเพิ่นมาส่งเนาะเพิ่นมาส่งฮอดบ้านก็เลยออกไปรับเพิ่นเพิ่นมากับมื้อฝนตกแรงแรงพี่น้องตรงกับวันเสาร์นะคะวันเสาร์ฝนตกแรงอีหลีฝนตกแรงคักนะคะก็เลยพากันอ่าฝนเอื้อนพอดีก็เลยพากันออกไปกินข้าวนะก็บ่ได้บ่ได้เอื้อนบ่ได้หยุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกก็เลยพากันก็เลยเอารถลงนะเอารถขับรถไปกันก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาถ้าว่าจะบ่ได้อยู่ก็สิพาไปไหว้พระไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเนาะก็เลยพาเพิ่นไปพาเพิ่นชมเมืองขอนแก่นยามกลางคืนนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> พาเพิ่นชมเนาะบ่าวบอยเนาะบ่าวบอยฝั่งลาวนะคะแล้วก็สาวเอื้อยนะคะอ่าวกับหลานเพิ่นพี่น้องนะคะเพิ่นมากันสองคนสองคนอ่าวหลานนะคะนิสัยดีพี่น้องบ่าวบอยนิสัยดีสาวเอื้อยนิสัยดีนะคะลูกสาวนะคะนอบน้อมถ่อมตนนะคะอืมนะคะน้องน้องเป็นคนที่นิสัยดีนะคะเว้าเข้าใจง่ายพี่น้องเว้าเข้าใจง่ายคนศีลเสมอกันมันเว้าเข้าใจกันง่ายแต่พี่น้องนะคะโอ้ยข่อยคันหูดังพี่น้องโอ้ยนะคะตอนนี้เนาะก็เลยมาเว้าสู่ฟังพี่น้องนะคะแล้วก็พาเพิ่นไปไหว้ไปอันนี้ก่อนนะคะไปศาลมเหสักก่อนพาเพิ่นไปศาลมเหสักนะศาลมเหสักหลักเมืองเนาะศาลมเหสักหม่องเก่านั่นพี่น้องอยู่อ่าริมบึงแก่นนครนะคะก็พาเพิ่นไปนะคะพาเพิ่นไปไหว้นะคะไหว้แล้วก็เลยพาว่าเออเด้อดีนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปย่างหม่องอันอ่าบึงแก่นนครนะคะเพราะว่าบึงแก่นนครไฟมันเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะกลับไปพาเพิ่นไปย่างไปถ่ายวิวสวยๆแต่ว่าถ้าถ้ากลางกลางคืนกับกลางเว้นกลางเว้นจะสวยกว่าพี่น้องเพราะว่ากลางเว้นมันสิเหลียวเห็นหมดซุสิ่งทุกอย่างนะคะ พอกลางคืนเราไปมื้อนั้นก็ประมาณ สี่ทุ่มมั้งสี่ทุ่มกว่าเนาะสี่ทุ่มนิดๆนะคะตอนนี้ก็เลยอั่นเกือบบ่ทันพี่น้องเกือบบ่ทันไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะเพิ่นสิปิดก่อนเพิ่นบอกว่าอันนี้ดีนะนี่ปิด ซ้ำอันเฮาบอกเพิ่นไว้นี่เจ้าอย่าฟ้าวปิดเด้อปานประมาณนั้นล่ะพี่น้อง นะคะ อันพ่อจากออกจากบึงแก่นนครแล้วก็เลยพาขับรถผ่านเข้าไปเนาะพี่น้องเส้นแฟรี่กับสาธยายเพิ่นฟังว่าหม้องนี้ถนนนี้ถนนนี้เด้อ <coughs> เพิ่นก็ถามว่าแม่อันถนนนี้ถนนเส้นหยังอันหม้องนี้หม้องใดสาวเอื้อยเพิ่นก็สิถามเนาะเฮาก็สิบอกเพิ่นเนาะ <coughs> เพิ่นก็อยากรู้แล้วเฮาก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองเฮาก็พยายามบอกลูกเนาะว่าหม้องนี้มันเป็นจั่งซี้เด้อนะคะ ก็บอกสาธยายลูกสาวเนาะสาวเอื้อยพี่น้องนะคะก็ถ่ายกับพาไปเส้นอันหลังเฟรี่นะพี่น้อง <coughs> หลังเฟรี่แล่นขึ้นไปมองอันป่าป่ามองอันโตลุงพี่น้องแล้วเฮาก็ออกอ่าเส้นอันถนนลื่นลมพี่น้องแล้วก็เข้าเส้นอันมองอันศาลหลักเมืองนะคะ นะคะแล้วก็ไปไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะพอดีเขากับ ใช้หนังเนาะหนังจะอันเขาเจ้าจ้าง เขาเจ้าจ้างอันเขาเจ้าบ่นไหมพี่น้องหนังบ่นเนาะหนังกลางแปลงนะฮะเขาบ่นแล้วเขาเขาได้แล้วเขาก็มาฉายนะฮะหม่องศาลหลักเมืองนะฮะแล้วทีนี้ก็พากันย่างเข้าไปไหว้พระพอดีอันเขาเจ้ายังบ่ปิดพอดีพี่น้องเอ้ยหม่องอัน หม่องที่จำหน่ายอันธูปเทียนดอกไม้เนาะ ก็เลยว่าเอาอะไรก็เลยอันพากันเอาดอกไม้คนละชุดนะฮะ ให้ลูกสาวแล้วกับบ่าวบอยเนาะเพิ่นไปนะฮะไหว้พอดีมีบุญมีบุญวาสนาได้ไหว้อยู่พี่น้องเนาะเออก็ได้แบบ เฮาเฮาจิตเฮาเฮาตั้งใจว่าสิพาเพิ่นไปไหว้ศาลหลักเมืองเนาะ ก็จังเพิ่นบอกว่าเอออย่าฟ้าวเด้อก็จังเพิ่นดลจิตดลใจอันคนขายจำหน่ายดอกไม้ว่าอย่าฟ้าวปิดเด้อสิมีคนมาจังซี้พี่น้องแต่เฮาไปแล้วเฮาไปแล้วเพิ่นกำลังเก็บของพี่น้องเออก็เลยว่าเพิ่นก็ได้ถามว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนไหมคะเอาก็เลยว่าจั่งซี้บอกเพิ่นเนาะพอเฮาบอกเพิ่นแล้วครับเฮาไหว้เฮาไหว้ได้สักครู่หนึ่งก็มีอันประชาชนมาอีกพี่น้องเออเขาก็มาไหว้คือกัน เนาะก็เลยแบบเออพาลูกสาวไหว้แล้วก็พาขี่รถเบิ่งเมืองขอนแก่นพี่น้องเพิ่นว่าหม้องหม้องใดถนนข้าวเหนียวคุณแม่ ก็เลยว่านี่ล่ะเส้นนี้ล่ะถนนข้าวเหนียวม่วนกรุบก็เลยว่าจั่งซี้ <coughs> มาเด้อสงกรานต์ก็บอกลูกสาวอยู่ว่าถ้าอยากเที่ยวก็สงกรานต์ก็มาเดี๋ยวสิพาเที่ยวเนาะเดี๋ยวสิพาเพิ่นเที่ยวนะคะ ก็เลยอั่นพาไปเบิ่งแล่นเข้าไปพี่น้องแล่นไปพู้นเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปถนนอันสถานบันเทิงเลยว่าจั่งซี้เนาะพาไปเส้นอัน อันนี้พี่น้องพาอั่น พาไปเส้นไอ้ ไอ้อันนี้พี่น้องคลองน้ำเสียนะคะหม้อง หม้อง ตะวันแดงพี่น้องเออมันเป็นไอ้เส้นถนนไอ้สถานบันเทิงเนาะพาไปโอ๊ยเพิ่นมักหลายมาเออนี่ๆๆๆๆว่าซั่นเออนะคะมันก็มีรถอั่นมอไซค์ตามหลังเรามาเราก็บ่กล้าจอดพี่น้องเราก็เลยพาเพิ่นค่อยๆเพิ่นก็ว่าขับรถค่อยๆคุณแม่ว่าซั้นก็เลยค่อยๆพาเพิ่นไปนะคะก็เลยได้เว้าได้คุยกันนั่นล่ะพี่น้องก็ดีใจนะคะนั่นล่ะแล้วก็ดีใจนะคะได้เจอสาวเอื้อยบ่าวบอยนะคะอาวกับหลานเพิ่นเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี บ่าวบอยเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจพรพระหลายหลายพี่น้องดีใจหลายนะคะแต่กี้อั่นยอดคนเบิ่งก็บ่หลายดอกพี่น้องตอนนี้อั่น บ่าวบอยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ไลฟ์ของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าอั่นฝากอั่นช่องเอื้อยก่อนแหน่เด้อบอกช่องคุณแม่แหน่เด้อเนาะก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจก็ดีใจหลายหลายนะคะพรพระก็ดีใจส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือน้องนะคะได้ช่วยอั่นได้แบบได้ช่วยเหลือเนาะก็คือแบบ ได้ดูแลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็หลายเนาะบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายเออนะคะนั่นล่ะ เอฟ ซี ก็ว่าขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่คุณแม่นะคะเพิ่นเพิ่นก็ว่าที่อั่นดูแลเพิ่นเป็นอย่างดีกับ กับในใจเราเราก็อยากช่วยเหลือเพิ่นอยากแบบเออคนเราเนาะมาต่างถิ่นต่างเมืองตกระกำลำบากเราก็ต้องช่วยเพิ่นเพราะว่าเรารู้จักเพิ่นเราก็ต้องช่วยเพิ่นนะคะเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวโพดพรพระขอจบไว้เพียงแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอ่า เอฟ ซี บ่าวบอยฝั่งลาวขอบคุณ เอฟ ซี อั่นสาวเอื้อยนะคะสาวเอื้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะขอบคุณคุณพี่คุณแม่นะคะน้องๆสุขุสุคนที่เขามาให้กำลังใจกับช่องพรพระเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวโพดคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย สวัสดีจ้า